สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ ใครเลื่อนผ่านถือว่าพลาดนะคะ เพราะว่าแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้คะ ขอให้บอกให้ชัดเจนแม่นยำนะคะ Queen of Pentacles สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สารจากพระแม่ธรณี สารจากพระแม่ไกอา สารจาก เจ้าแม่กวนอิม เทพผู้หญิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก มาบอกทุกคนว่าใครที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้ คุณจะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตแน่นอน Queen of Pentacles คือความมั่งคั่งความร่ำรวยก้าวหน้าทุกอย่างในชีวิตของคุณ การงานรุ่งเรืองสำเร็จ ทุกทิศทุกทางธุรกิจก้าวหน้าทำเงินเป็นกอบเป็นกำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามามีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนถ้าผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือว่าถ้าใครโสดคุณจะได้เจอคู่ที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เป็นสัตว์สองเท้าสัตว์สองเท้าที่ไม่มีวิบากกรรมต่อกันนะคะสัตว์สองเท้าที่มาเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะไม่ใช่คู่วิบากแน่นอน Queen of Pentacles เพราะแม่หมอว่าคนที่เป็น Queen ได้อะเป็นคนที่ ผ่านการเรียนรู้ชีวิตมาพอสมควรอะจนนิ่งจนตื่นรู้จนมีเป็นคนที่มีทัศนคติดีแบบในระดับหนึ่งเลยอะนะคะแม่หมอว่าจิตใจภายในสวยงามทั้งภายนอกทั้งภายในมองโลกในแง่ดีนะมองโลกตามความเป็นจริงไม่ดีดดิ้นไม่อิจฉาริษยาใครแน่นอนถ้าเป็นราชินีเหรียญนะคะคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกแม่หมออธิษฐานถึงพระแม่ธรณีพระแม่ไกอาก่อนที่จะมาเปิดไพ่นะคะเพราะแม่หมออยาก เขาเรียกว่าอะไร <laughs> อยากได้ พรให้ตัวเองเหมือนกันนะเพราะแม่หมอก็อ่านไพ่สับไพ่สดๆแล้วก็ให้ลูกดวงด้วยและให้ตัวเองด้วยนะคะก็คือขอท่านเหมือนกันนะคะอธิษฐานถึงท่านเหมือนกันก็คือเนี่ย ควีนเหรียญออกมานะเรารับพลังงานไปด้วยกันนะคะเรามีบุญบารมีที่มาเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ คลิปมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอีกคะ สี่ใช่แม่หมอว่าคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตัวคุณน่ะแม่หมอว่าคนที่ผ่านดูคลิปนี้คุณเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิแน่นอนอ่ะจิตใจภายในคุณสงบ แต่แข็งแกร่งนะคะสงบแต่แข็งแกร่งมีพลังมากเลยแม่หมอว่านะคุณเป็นคนที่เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แน่นอนเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักแน่นอนนะคะตัวคุณเองอะนะคะ แม่หมอว่านะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชีวิตคุณรู้ไหมคุณจะมีความสงบอ่ะความอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะมีกินมีใช้ตลอดชีวิตอ่ะคุณเห็นไหมตัวปลาสัตว์ที่อยู่รอบตัวคุณคุณอ่ะเป็นพลังงานที่ทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นพลังงานที่ดีมากอ่ะแม่หมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักธรรมชาติรักคุณสัตว์รักคุณหมาแมวรักคุณอ่ะนะคะหมาแมวสัตว์ทุกชนิดรักคุณอ่ะคุณเป็นพลังงานที่ดีอ่ะธรรมชาติรักคุณ สัตว์รักคุณเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะสายลมแสงแดดแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าไพ่ของไพ่ธาตุดินไพ่ของราชินีเหรียญเนี่ยเป็นธรรมชาติอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติอ่ะคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักธรรมชาติรักเพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากแม่หมอว่าแล้วคุณก็รักธรรมชาติมากๆรักสัตว์จิตใจดีเอื้ออาทรนะทุกอย่างเลยอ่ะแม่หมอว่าดีมากเลยอ่ะ อะไรอีกคะคุณถึงเป็นลูกรักของพระแม่ธรณีพระแม่ไกอาเห็นไหมคะ แน่นอนที่สุดอ่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีมากอ่ะร่มเย็นเป็นสุขแน่นอนสุขกายสบายใจนะไม่ดิดดิ้นแน่นอนข้างในก็สงบข้างนอกก็สงบอ่ะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เป็นเหมือนราชินีเหรียญอ่ะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรไม่อิจฉาริษยาใครนะใครได้ดีคุณก็ ยินดีกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะ ที่แม่หมออ่านมานี่ใช่ทุกอย่างใช่ทุกอย่างแน่นอนคุณจะได้รับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีชีวิตที่ดี King of Swords นี่แม่หมอว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะเป็นธาตุลมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ชายผู้หญิงที่อยู่รอบตัวคุณข้างกายคุณธรรมชาติจักรวาล ทุกอย่างอ่ะแม่หมอจะบอกว่าราชา ดาบใบนี้คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาจะเป็นจริงเกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตของคุณทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาเศรษฐีมีเงินเศรษฐีผู้มีจิตใจอันประเสริฐคุณรวยไปตลอดชีวิตเลยอ่ะแม่หมออ่านไปรู้สึกขนลุกเพราะว่ามันแม่หมอมีความรู้สึกว่าราชาถือดาบ สำรับนี้เป็นถือเหรียญด้วยเห็นไหมคะเป็นเหมือนราชาถือเหรียญเหมือนกัน ไพ่ใบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชาย ไม่ก้าวล่วงนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดคุณนับถือศาสนาคริสต์อิสลามพุทธอะไรก็แล้วแต่ไม่มีศาสนาก็แล้วแต่คุณรู้ไหมคุณเป็นคนดีเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจักรวาลคุ้มครอง ไพ่ใบนี้รอบตัวคุณเลยคุณเห็นไหมรอบตัวคุณเลยจริงๆแล้วคุณมีคู่ที่ดีมากๆด้วยนะแม่หมอว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอยู่รอบข้างคุณเลยอ่ะแล้วคุณอ่ะ จิตใจคุณขนาดไหนอ่ะคุณเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิไม่ว่าคุณสวดมนต์นั่งสมาธิคุณรู้ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบกายคุณให้พรคุณอ่ะ ชีวิตคุณก้าวหน้ารุ่งเรืองประเสริฐที่สุดเลยอ่ะคุณจะมีทรัพย์สินเพชรนิลจินดาครบทุกอย่างมีคู่สามีภรรยาที่ดีมากอ่ะแม่หมอว่านะ สามีภรรยาของคุณอ่ะอาจจะมีความแตกต่างกับคุณนะแต่แม่หมอว่าลงตัวมากๆอ่ะเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะอะไรอีกคะเขาเป็นคนที่ซื่อถ้าคุณได้คู่เป็นคนคู่ที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจเพราะว่าไพ่ธาตุดินแล้วก็ไพ่อัศวินไพ่คิงดาบอ่ะเป็นคนที่ซื่อตรงมั่นคงมากอ่ะซื่อสัตย์จริงใจมั่นคงราชินีเหรียญก็เหมือนกันมั่นคงเพราะเขาเป็นธาตุดินนะมั่นคงแบบยืนยาวถาวรตลอดชีวิต ชั่วจนสิ้นอายุไขเลยอ่ะคุณกับคู่ที่คุณจะได้อยู่ด้วยกันนะแล้วก็รวยจนไปชั่ว อายุไขชั่วลูกชั่วหลานนะคุณจะมีสมบัติพัสถานแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ อัศวินถือถ้วยที่แม่หมอพูดไม่ผิดใช่ไหมคุณจะได้เจอคู่อ่ะคู่บุญคู่บารมีคู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงที่มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่มีวาสนาดีมากคุณได้คู่ที่ดีอ่ะคู่ที่มีความอบอุ่นสุภาพอ่อนโยนโรแมนติกอ่ะจิตใจดีมีเมตตามากคนคนนี้เขาอ่อนโยนนะอัศวินถ้วยอ่อนโยนนะเอื้ออาทรมีเมตตามากอ่ะเข้าอกเข้าใจอ่ะไม่ toxic คนคนนี้ใจเย็นนะแม่หมอว่าใจเย็นมากเลยอ่ะ คุณจะได้คู่ที่ดีมากอ่ะเป็นความรักที่ดีถ้วยใหญ่มากคุณเห็นไหมนะเหมือนเขามาจากสวงสวรรค์นะขี่ม้าขาวมาหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งมาจริงๆแหละเพราะว่าหัวข้อของสาร์นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะแล้วใครเลื่อนผ่านจะพลาดถ้าคุณไม่เลื่อนผ่านไปว่าคุณวาสนาดีมากและคนคนนี้คู่ของคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาคู่ที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาจากจักรวาลมามอบถ้วยใหญ่ให้คุณมากหมายความว่าเขาจะมามอบความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์รักคุณแบบหนึ่งเดียวในดวงใจแน่นอนคนคนนี้ซื่อตรงซื่อสัตย์จริงใจ อยู่กันไปยาวนานตลอดชีวิตนะคะไพ่ของธาตุดินไพ่ของไพ่เหรียญนะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รายล้อมคุณนะไม่ว่าธรรมชาติสายลมแสงแดดแสงอาทิตย์ทุกอย่างนะคะตัวคุณอะ อะไรอีก โอเคสารจากจักรวาล เห็นไหมคะ9เหรียญ โสดมานานโสดมานานแล้วก็มีคู่แน่นอนและคู่ดีด้วยแม่หมอจะบอกว่ามีโภคทรัพย์ที่สมบูรณ์มีคู่ที่สมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์คู่บุญคู่บารมีคู่ชีวิตแน่นอนคุณเห็นไหมอ่ะคุณจะมีชีวิตที่สุขสบายประดุจดังเจ้าหญิงนะมีสามีที่เข้ามา support ทางด้านร่างกายและจิตใจคู่บุญคู่บารมีคู่ที่พากันไปรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตคนที่รักสัตว์เหมือนกันคนที่รักธรรมชาติเหมือนกันคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาจิตใจเหมือนคุณเลยคนคนนี้เขาตื่นรู้แล้วนะก็ผ่านชีวิตที่มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกันแหละกับคุณแม่หมอว่านะจนเขาตื่นรู้รักของคุณไม่ใช่รักแบบฉับฉวยไม่ใช่รักแบบตัณหาราคะรักแบบแชร์ความสุขซึ่งกันและกันนะแม่หมอว่านะแชร์ความสุขแชร์สิ่งต่างๆด้วยกันนะไม่ได้มาเติมเต็มกันนะแต่ว่ามาแชร์ความดีความรู้สึกที่ดีนะเพราะว่าน่าจะเติมเต็มมากันแล้วแหละแม่หมอว่าเพราะว่าไพ่ของเก้าเหรียญไพ่ของคนโสดที่เติมเต็มมาเต็มอะเต็มแน่นอนอะแล้วจักรวาลส่งคู่มาให้คุณแน่นอนนะคุณจะได้เจอเขาแน่นอนแบบ 100% นะที่แม่หมออ่านมานี่ confirm หน่อยนะคะว่าใช่หรือไม่ แม่หมออยากจะอ่านให้แบบนานๆนะเพราะว่าแต่ว่า TikTok เขาให้แค่ ไม่กี่นาทีสรุป Justice โอ้โหแน่นอนนะคะแล้วคุณดูไพ่ใต้สำรับอ่ะ10เหรียญคือพลาดแน่นอนถ้าใครไม่มาเจอไม่เจอคลิปนี้คุณไม่หยุดดูคุณเห็นไหมคุณจะมีคู่ที่คู่แท้และมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์คู่ชีวิตของคุณจริงๆอ่ะคู่ที่โภคทรัพย์มีทรัพย์สินมีเงินทองมีบ้านมีที่ดินทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ Justice โอ้โหเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่แท้คู่แท้ทางจิตวิญญาณแน่นอนนะคะคู่บุญคู่บารมี Justice อ่ะคู่ที่มาเป็น ครอบครัวคู่ที่เข้ามาแต่งงานจดทะเบียนสมรสเป็นคู่สามีภรรยากันตามกฎหมาย มีกินมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีทุกอย่างพรั่งพร้อมเพชรนิลจินดาทรัพย์สินอสังหา มีธุรกิจมีการเงินที่ดี คุณได้รับสิ่งนี้แน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกรายล้อมคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง คุณเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์รายล้อมคุณส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ คุณจะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ รวยไปตลอดชีวิต และคู่ก็อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต กินดีอยู่ดีมีเงินเก็บเหลือกินเหลือเก็บเหลือแบ่งปันเหลือทำบุญทุกอย่างอะนะคะ อิสระในชีวิต อิสระทางด้านการเงิน คือเป็นเศรษฐีได้เลยนะ คนที่มาเจอคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี